วัสดีค่ะวันนี้หมอสีก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตไม่ใช่ล็อตใหม่สิ ตัวอย่างสกุชชี่ล็อตใหม่จะเป็นไซส์มินิทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้หมอเอามาให้ดูทั้งหมด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีทั้งหมด อย่างละ จะมี3หน้านะคะ ก็จะมี3แบบด้วยกัน ก็จะมีแบบ นี้ค่ะ สีชมพูนะคะ mini bun นะคะ ตัวไหนมีตำหนิก็จะลดให้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตำหนิของโรงงานนะคะ หมอก็จัดฟันติดเหล็กฟันล่างแล้วนะคะ อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึง ก็มาดูไฮไลท์ของเรากันเลยก็คือจะเป็น mini bun กุเดธมะนะคะ ก็จะเป็นนี่หน้านี้เลยนะคะ คือนุ่ม slow ทุกอันเลยนะคะ เหมือนขนมตาลนะคะ แต่เป็นแบบสกุชี่นะคะ ก็จะมีหน้านี้ แล้วก็หน้าหวือนิดนึงนะคะ
นั่งมาละวันหลวดนี่นะนั่งไปนี่
ค่ะก็ฝากสกุชี่ล็อตใหม่กันด้วยนะคะ
เออ นั่งไปค่ะ
เร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากซื้อฝากอุดหนุนด้วยนะคะแป๊บนะคะ แล้วใครอยากให้เอาแว่นตาแบบเหมือนของพี่ฝ้ายนะคะนั่นก็คือแว่นตาดูดน้ำนะคะ ก็มีขายนะ มีหลายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอจะมารีวิวให้ดูอีกทีกันนะคะ ก็ IG ใหม่อีกแล้วนะคะ ก็คือ
มาหลวกแล้ว
fogsi_shop นะคะ ก็ไปฝากไปฟอลฝากอะไรนะคะ ก็จะลงรูปสกุชชี่แล้วก็แอดมินส่วนตัวด้วยนะคะ Facebook หมอกสีคนเดิมนะคะ แล้วก็ ID Line MOKSI นะคะ ไลน์นะคะถ้าอย่ามาถามอายุนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าไลน์ตัวนี้เอาไว้เรื่องขายของนะคะ ขอร้องนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้เข้ามานะคะ ก็ฝากกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ขายสินค้า